อ่าสวัสดีตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้เมนูผัดผักพี่น้องเอื้อยเราอยากกินผักเนาะพี่น้องเราก็เลยไปซื้อผักบ้ง
ไปเที่ยววังเวียง อืม วังเฟืองวังเวียง
แล้วก็
หมู่บ้านแม่จ้อยแหละ
อันนี้แหละหมากอันนี้แหละถั่วลันเตาบ่เขาเอิ้น
วังเวียง
แล้วก็คะน้า
วังเวียง
จะมาผัด
กายบ้านแม่จ้อยไปหน่อยนึงแล้วเป็นวังเวียง
เพราะว่าอ้นผัดผักเมื่อคืนนี้เรา อยากกินอีกเพราะมันแซ่บก็เลยจะผัดให้เอื้อยเรากิน
แต่ว่าเฟืองอันซอง บ้านแม่จ้อยอืม
แล้วก็จะมีปิ้งไก่เซโน
บ่ทางดี
แล้วก็ส้มตำเนาะพี่น้องเนาะเมนู
เจ้าเฮ็ดทางงามแล้ว แล้วแล้วไอ้ที่ว่ามันพัง
ตอนตอนเช้า
เออ มันไปทางไป ร้อยร้อย เออคันคันเฮาออกกะเบิ่งเด้อคันเฮาออกตอนเช้า ตอนแลงก็ฮอดคือกัน ร้อย
เอื้อจอยเพิ่นมาเล่นนำ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเพิ่นเอา
ร้อยเวียงจันทน์ไปหาวังเวียง
กล้วยเอาของมาฝาก เอฟ ซี
อันนี้ อันนี้สี่ร้อยโลวะนี่ ไปหาเวียงจันทน์นี่เออสี่ร้อยโลแล้วเพราะว่าเก้าชั่วโมงเด้ เราไปบ้านแม่จ้อยมีแต่เท่าใดคันว่าทางดีเดี๋ยวนี้มีแต่สองชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็อยู่บ้านไม่จ่อยร้อยโล
เออร้อยโล
วังเวียงนะร้อยโล
ซับก็จังแนวใดเนาะบ่อยากเป็น
เลยไปก็เป็นเมืองเฟือง วังไทย
คันที่เข้าเมืองเฟืองก็เข้าเมืองเฟืองสะก่อนมันมีทางต่างหาก
อ๋อ ไปอีกเป็น
เออไปเมืองเฟืองโอ้เมืองเฟืองเข้าไปในพุ่น
ไปอีกร้อยโล อ๋อแต่จากถ้าจากนั่นไปมันอีกร้อย
อืม
อยู่ไหมอ่ะ
ร้อย
เออจอยเคยไปบ่เมืองเฟือง
เมืองเฟืองบอก
อยู่ไหม
เออเกิม ไปที่นึงเมืองเฟืองเขาเจ้าก็เฮ็ดงามเลยเด้
อืม
อืมเฮ็ดงาม
โอเค
อ่าทูตจีนน่ะจะขี่รถไฟได้อันนั้น
ของจีน
ขี่รถไฟไปจีนเห็นบอกสะพานอันนั้นหันโอ้พยานอันนั้นน่ะจ้างแล้วเขาเขาก็ยังบ่ไป
อืมอ๋อเห็นค่ะ
พยานสะพานอันจีนนั่นน่ะ
รถไฟความเร็วสูงใช่ไหม
โอ้ยแม่นแล้ว โอ้บ่บ่ขี่ไม่จอยเลยยอมเลย
แต่ว่า นั่งไปแบบนั้นมันควบคุมเวลาไม่ได้
หนูก็เป็นคนขี้กลัวเหมือนกัน
เออ เออ
กลัวความสูงกลัว
คันไปฮอดวังเวียงแล้วแม่จ้อยสิพาขี่ดูหลอดอุโมงค์อันภูผาหั่น เขาเฮ็ดอุโมงค์อันนั้นน่ะ
จริงๆอะไปได้แต่
กลัว
เออ
ว่า
กลัวความสูงกลัวความเร็วหนูอะเป็นคนกลัวอย่างนั้น
เออโอ้ยาน
สะดวกด้วยนะเขาเข้าจีนเลย
เออ ยานยาน
แต่มันไม่สะดวกตรงที่มันเคยมีคนนั่งนั่งมาแล้ว
อืม
แล้วตกตกขบวนอะคือ
เออเออ
พอผ่านด่านจีนแล้วไม่ทันปุ๊บก็คือรถไฟมันไปก่อน
แม่นแหละ เออ เออเออ แม่นแหละ ไปบ่ถูกทางกับรถไฟเด้อ
ถ้า ถ้าเอารถไปเองสะดวกกว่า
อืมแม่นเฮาอยากแวก็ได้แวเนาะ อยากชมวิววันใดเฮาก็จอดรถเนาะ
อืม
อืม เนี่ยทางในจีนที่ไป
เออ อยู่วันจีนแมันบอกอันนี้นี่เออแม่นแล้วเขาเจาะ
อันนี้เอารถไปเอง
อืม
แต่ว่ามันมีหิน
โอ้ค่อยบ่กล้าเออ บ่กล้าขี่ดอกแบบนี้นะมันเรียกไปโพดเนาะ
มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้มันก็ตกแค่เราสังเกตคอยสังเกตคอยหลบ
คุณ ไปไปเห็นตัวจริงมันก็บ่นั่นเนาะแต่ว่ามันรถเวลารีบกันหั้นแหละนี่ คันบ่มีรถใหญ่ก็ใช่อยู่อืม
คนอายุเยอะไปทั้งนั้นเลย
โอ้โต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 ที่ลูกเขาเฮ็ดเนาะ เขาเจาะหมดแล้วเนาะผาแถวนั้นเขาเจาะหมดแล้วเนี่ย
ข้างๆเป็น อ่า ไม่ค่ะอันเนี้ยมันเป็นผาภูเขาสูงใช่ไหม
อืม เออ เออเออผา
เขาไม่ได้เจาะแต่ว่ามัน มันถล่มอ่ะมันร่วงเป็นช่วงๆอ่ะ
แบบว่า
ลมมันแรง
แบบว่าไปทางรถก็ได้นี่จีนนี่เนาะว่าซั่นซะนี่
ใช่
เออเออ เออเขาเฮ็ดโอ้สิลึกเนาะ
ก็เลยบอกว่าน่าจะไปง่ายน่าจะไม่
อืมอืม
ไม่อันตรายเท่าอันนู้นหรอกลมอันนั้นลมแรงด้วยนะ
อืม แล้วจะไปยางระบบตัวเป็นแก้วใสๆหั่นอยู่เวียดนามอะนะ โอ้โห ศูนย์สองศูนย์ห้าแปด สี่เก้าศูนย์ แปดเก้าห้าสามสามเด้อ โอเคค่ะ
อันนี้ค่ะ
ทำไมมันตกมาอยู่เนี่ย
ฮะ กิ้งตกบ่
ยังไม่รู้
อืม มันก็ครอบไว้นี่
เดี๋ยวคนไป ไปที่ไหน ไม่ก่อน กระโดดเข้าไม่ก่อน คิดว่าหมากินไก่ไหมเนี่ย โอ้ยหัว
จะเข็ดอิหยัง
อืม ให้ให้เขาหาก่อนเขาอาจจะแบบปะดีมันอาจจะมีรูใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยคือเราไม่รู้ไง
อ๋อมันอาจจะเหยียบไง
เราไม่รู้อะไรก็ให้คือไปให้ก่อน
แม่เขาอยากจะ
ไปห้างใกล้
มันไม่น่าจะเหยียบล้อเดียวอะ เอาความเป็นจริงแล้วอะ มันเปลี่ยนล้ออื่นมันก็ได้
มันอาจจะมีมุมใหม่ หรือปะไม่แน่น
เขาเพชรบุรีนะมันมันต้องท้องรู้เขาว่าแม่นบ่
อืม ไปไอ้ร้านนั้นเขาก็ แต่วันนั้นแต่วันนี้ไปเขาจะปะให้นะ ร้านแรกอะ
เขาว่าจังได
เขาบอกว่าวันนั้นอ่ะมันลูกมันเป็นวันอาทิตย์ลูกน้องหยุดเยอะ เขาไม่มีลูกน้อง
เออก็ไปห้างเดิมแล้วมึง
เนาะลองลองร้านนั้นเขาเขาหวั่นว่าดีใช่ไหมล่ะ
อืมดี
เออก็ลองไป
ที่อันนี้เขาก็จะสบายเลย มันนอนแบบนี้
แม่
เพิ่มน้องกระโดด
โมไปอยากมาเบิ่งบ่
จ้า
ตำส้มตำ
มองนี้ดีกว่าเนี่ยเมื่อกี้โดนแสงกล้อง
แล้วแต่ชอบเด้อนัว อ่า อ้าวสากกระเบืออยู่ใส่ พริกกับกระเทียม แม่โกโก้ออกไป อืม มะเขือเทศนี่ก็แล้วแต่จะใส่เด้อ ใส่น้อยใส่มากค่ะ กรอก เน่า มะนาว ซี่หนึ่งพอถ้าบ่มีมะกอกแล้วใส่อันนี้อีก
มันโคนเนาะ กดครับ
ตัวนี้จะออกเค็มๆใส่นิดนึง อันนี้ออกจะออกนัวๆใส่เยอะหน่อย อ่าเส้นลง สาวโมอยากกินส้มตำ
พูดมาเบิดเลย
โอเคชิม
เดี๋ยวค่อยกินก็ได้
ชิมแม่จะได้เติม บ่พออย่าง เอาชิม ชิมให้หน่อย ชิมเลยหยิบเลย อ่าเรียบร้อยพี่น้องอาหารอันนี้ก็ผัดหมูใส่ถั่วแปบ ผัดคะน้า ผัดผักบุ้ง ส้มตำขนมจีน ไก่ย่างพี่น้องเอ้ยกิน เพิ่นเพิ่นมักกินแนวนี้เด้อเพียงเด้อคลิปนี้อ้นก็ ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ